ขณะนี้นะคะ เพียวก็พามาเที่ยวที่แถวแถวบ้าน โดยมียานพาหนะคู่ใจ เป็นจักรยานสีฟ้าคันนี้นะคะ เราพามาที่กลางท้องนาสุดลูกหูลูกตานู่น แถวๆนี้นะคะก็จะมีบ้านจัดสรรอยู่ด้วย แต่ว่าเรามาโฟกัสที่ท้องนาเขียวขจีนี้ดีกว่านะคะ สีเขียวเนี่ยจะทำให้เราสบายตาเนาะ บรรยากาศดีมากเลย มีน้องนกอยู่ที่ท้องนาด้วย พอมาถึงข้างทางนะคะ เรามาเจอร้านขายว่าว ว้า ตอนนี้เขากำลังเก็บว่าวกันแล้วอะ แผงนี้ ห้าสิบบาท ส่วนแผงนี้ร้อยหนึ่ง เก็บกันละ แล้วก็มีคนเล่นว่าวอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวซูมก่อน นู้น นั่นไง น่ารักจังเลยอ่ะ มาท้องนาทั้งทีนะคะ ก็อย่าลืม มาแวะยิ้มให้กับน้องรวงข้าว ว้าว นี่ สวยมาก สีเหลืองอลาม เชี่ เห็นไหม ธรรมชาติรอบตัวเรานะคะ อย่าลืมที่จะมาสวัสดีเขา มาชื่นชม แล้วก็มาเติมพลังงานจากเขานะคะ ที่ไม่เคยทำร้ายเรา ถ้าพูดถึงบ้านจัดสรร ก็คงเหมือนกันทั่วไป แต่บ้านเราไม่ใช่จ้ะ อันนี้เป็นกล้วยสองต้น อ่ะ ต่อมา ไป สภาพคือรดน้ำต้นไม้เพิ่งเสร็จนะจ๊ะ เละนิดนึง อีกสองต้นใหญ่ และข้างหลังสุด มีสามต้น พร้อมกับหวีงามๆ อีกหนึ่งหวี โอ้ สุดยอด ปลูกกล้วยเก่งอะไรเก่งจ้าพ่อฉัน อันนี้มีปลีแล้วนะจ๊ะ พี่เขาก็กำลังมีลูกให้กิน อืม น่ารัก หลังบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็มีอีกต้นหนึ่ง จัดไปเยอะแยะจากข้างบ้าน มีทุกสายพันธุ์ ตะคงตะไคร้มีหมด